ถอยลงไปก่อน
ผมมันดีจริงนั่นเลย
กลุ่มหนึ่ง แถว กลุ่มหนึ่งฟังลงดีหลวงพี่บอกบ่ผู้ใดอยู่กลุ่มหนึ่งยกมือซ้ายขึ้นเร็ว มือซ้ายทางไหนเนาะมานี่ซ้าย เจ้าอยู่ซ้ายเจ้าอยู่หนึ่งหรืออยู่สอง คือว่ายกมือขึ้น เอากลุ่มหนึ่งจัดแถวเร็วเอามือลงแล้วจัดแถว กลุ่มหนึ่งจัดแถว
วางแก้ว
กลุ่มหนึ่งจัดแถว
วางแก้ว
เอามือลง สองจัดแถว
วางแก้ว วางแก้ว
สามจัดแถว
วางแก้ว
โอ้ยบ่พร้อมกันเลย
สี่แถวเนี่ย
กลุ่มสามจัดแถว เอามือลง
แถว
เอากลุ่มหนึ่งเช็คยอดเจ้าของเร็วกลุ่มหนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ปูนญี่ปุ่นครับ
เจ็ดแปดรองกับหัวหนานบ่ เอานิ่งนิ่งนิ่ง
ห้าหก
กลุ่มสองนับ
หนึ่งสองสาม สี่
กลุ่มสองนับ
หกเจ็ดแปดเวลาข้อนมาก
กลุ่มสองนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยฟิล์มกับแบบครับเจ็ด
สาม
ไปลงไปไปซื้อที่โชค สิบนะ อยากออก จ้าครับสาม
อ๋อไม่สบาย
อ่ะ แปดแปดกับพี่เมียครับ
เอาเงี้ยขอไปเอาลงมา ว่าหลวงพี่บอกว่านี่ เหนือบ่สบายสักไหน
ฝากเนี่ย เนื้อกับปกติอยู่เลยล่ะตอนตอนไปพูดก็ยังดีๆอยู่เลย
เราจัดแถวไหม
สาม
สามจัดแถวเร็ว
สามจัดแถว
แก้ว
แถว
แก้ว
เอาสามเร็วเช็คยอดเร็ว เช็คยอดเลยให้เด็กนับเอง
ครับ มึงมัวแต่เล่นเหรอไอ้มัน
พวกนั้นแยกกันนะบ่
จะให้เรานับกันอะไรกัน
นับไปกันนะกลุ่มสาม
ทำไม
สาม ห้า
กลุ่มสี่
ครับ
หนึ่งสอง
เอากลุ่มสี่อยู่ในแถวดีๆก่อน กลุ่มสี่ ว่ากลุ่มสี่เด็กที่เรียบร้อยมากสำเนียงเรียบร้อยมากเลย ครูว่าเราสอนง่าย อย่ามายุ่งคุณไหว
แม่ไปขอช้อนมันตั้ง
ผู้นี้อยู่กลุ่มไหนหัวหน้ากลุ่มไหน เจ้าผู้ว่าเหตุการณ์อยู่กลุ่มสามสี่ บอกกลุ่มสามสี่ติดตาวเนี่ย จะมาว่านี่ ไปไปอยู่กลุ่มเจ้าของกันหัวหน้าแถวประจำกลุ่มเจ้าของกันเร็ว
ส่งแต่ น้องมาน้องสาว
เอาฟังฟังหลวงพี่บอกแล้วไปเนาะ กระติกน้ำเลยกระติกน้ำมาแล้ว เอาไปว่างมายัง
วางแล้วครับ
กรอกน้ำยัง
ไม่ยังไม่ได้กรอกครับ
ผู้ใดกลุ่มหนึ่งผู้ใดยังมากรอก
ยกมือ
เอากลุ่มหนึ่งมานะ กลุ่มหนึ่งผู้ใดยังไม่ได้กรอกน้ำ
ตีไปนั่นไหนก่อน
ยกมือขึ้น เอาไปกรอกน้ำไปกลุ่มหนึ่งเฉพาะกลุ่มหนึ่ง ฮะ ยังมีเวลาอยู่ไปเอากระติกน้ำก้อนกลุ่มหนึ่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว ไปกรอกน้ำไปเอากระติกน้ำ กลุ่มที่เหลืออยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆก่อนกลุ่มสองกลุ่มสาม
เกมนี้บอสจะฟาดจะฟาดคอยสิฟาดแล้ว ใช้เจ้าฟาดแล้วคอยสิคว้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยังมาพร้อม
อันนี้อันนี้อันนี้
กรอกน้ำยัง เอากลุ่มสองพ่อโอเคเอามือลงกลุ่มสาม ผู้ใดกระติกน้ำมาแล้ว กรอกน้ำยัง
ครับ
เอามือลง
ตีครับเสีย
กลุ่มสี่ กระติกน้ำวางยัง กรอกน้ำยัง ยายเห็นยกมือว่ากรอกน้ำครับว่า เอากระติกน้ำไว้ฉัน
เออน้ำหมดเลยหลวงพี่
ฮะ แค่นั่งฉันข้าวมันไม่ฉันน้ำหมดหรอก
เรามีน้ำโค้กให้อยู่ลูกเรามีน้ำโค้กวันนี้นะ เรามีน้ำโค้ก
ว่าสิเหรียญจักหน่อย
ไปเลย
ว่าสิเหรียญว่าเป็นเยี่ยงย่างในมือ ผู้ขา
ขยับมาใกล้ๆ
อันนั้นชื่อผู้อันนี้ชื่อปลา
เอาไปเข้าแถวก่อนเข้าแถว
ไหนล่ะลูก
เอาเข้าแถวมาเข้าแถว
เงียบเงียบเงียบ
กลุ่มนี้เหลือ เหลือผู้ไหน ยกไปทิพย์ความไปยกไปทิพย์ เนียบ
ไม่สบาย
ทั้งหมดทั้งหมดฟังเนียบเลยทั้งหมดนะ อ่าเนียบ ตั้งจัดแถวเลย
ทั้งหมดจัดแถว แถว
เอามือลงมือลง แต่แล้วเอามือลง
ชื่ออะไรนะออมออมสิน
เอาผู้ใดมานั่งไหนยังไงอยู่นี่
ออมสินอยู่ไหนล่ะ
ผมขึ้นไปถามว่าตอนขึ้นมากี่คนเดียวแหละไม่สบายเหรอนอน
เออเมื่อเช้า
แกว่าแกไม่สบาย
เออเมื่อเช้านี้ก็ไม่มาฉันฉันยา
ก็ไม่ลงอีก
เมื่อเช้าไม่มาฉันยา
ตอนนั้นยังไปเล่น
หัวใจ
ไม่กล้าบัตร
ฉัน ฉันข้าวอยู่
สาม
เอาเนียบต่อเลย
ตอนนั้นยังดีอยู่ตอนนั้นนั่งอยู่
เอาเอาไม่ก้าแถว ก้าแถว
เป็นนาฟังชัดอนุมนต์ครับนิมนต์
ก้าแถว ไปมีสาม
พี่นิมนต์เจ้าค่ะ
ไปสอบ
มือ
ไปศึกษาเทศนาแก้วกล้าค้นคว้าวิชาทำลายมุ่งไปสู่เป้าหมายถึงที่สุดแห่งธรรมเราอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องจะพากันไปให้ถึงฝันเมื่อใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกันสามยึดมั่นมุ่งเน้นความเป็นจริงสุขาสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขสุขาสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข สุขาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข พวกเราด้วย
พักเตอร์ ฟังไม่ผู้เดียวเลยพนมมือกับว่าพนมเบากับว่าเบา
กินแรงเพื่อนเหรอ กินแรงเพื่อนสามารถเล่นเอา
เอาฟังไม่ผู้เดียวเลย
เอาตั้งแต่มักความดีมาความดีสากลผู้เดียวเลย
เอาดีสากลเลยเอาดีสากล
สะอาดเร็ว มันตบทีเดียวหรือตบสองที
ตรงเวลา มาดิ
น้ำไผ่วะ เย้จะซ้อไก่มานั่น
มาตุนเนี่ยก็
ที่สุดหล่อสามเณรสุดหล่อ สามเณรไม่ยิ้มใช่ไหม
อันนี้ก็
มองกล้องยงแม่หน่อยนะ อ่ะชูชู
แม่ดีกว่า
เอาเยอะไหมไม่เยอะก็บอกพี่เขานะคะพี่ อันอันพักเจนเอาบ่น่ะ ไม่ไม่ไม่เอาคนละนั่งก่อนเอาคนละตักก่อน ไม่เป็นไรตักแล้วก็แล้ว
มเมดหากุ้งหมา
หมดไหมกินหมดไหม
เอาอย่างละสองชิ้นหรือว่าไงคะ
แม่ทิพย์ครับอันเดียวได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะคนละชิ้นลูกฝั่งนี้ทำไมมีคนตักน้อยจังเลยล่ะมาช่วยสิพี่บอยมาช่วยพี่ป่ามาช่วยดิ
เอาหลายบ่
เอาเอาอีกไหมไก่น่ะ
เอาหลายบ่
เอาอีกก็บอกเขาอีกให้มาคนละสอง
เอาอีกไหม เอาเก็ตเอาไหมไม่เอาใช่ไหม หลายบ่
ถ้าไม่เอากลับไปเอาไหม เออเห็นไหม เอาไหมเค้กน่ะ เดี๋ยวมาเติมได้ลูกแต่ว่าโควต้าเราเอาไหม นักเก็ตเอาไหมเจ้าคะนักเก็ตนักเก็ต
เอาวะ
เค้ก ฮะนี่ยังกอด ใส่ข้าวก็ฉัน
เด็ดยอด
ไม่เอาไก่เหรอเจ้าคะ อ่าไม่เอาก็ไม่เอาถ้างั้น ทำไมไม่เอานักเก็ตใส่ตรงนี้ เออ นั่นแหละเก่งมากเจ้าค่ะ โอ้ยเจ้ากับเต็มสตรีเลยเนาะ เก่งมากเจ้าค่ะ
ช็อกโกแลตเอาเอามา
เอาไหม
เอาเลยหน่อย
ขอบคุณพี่
เอาบ่นี่
ตักให้เรา
เอาไหม
ออมดีทำไมไม่ไปกินยา
เอาแก
สบายเหรอ
เหมือนกันเลย มันยืมประดับไปปียังยังเอาไหม
เรียกได้ผู้หญิงกินพัดกินนี่มาปิด
เออไอ้ทิพย์อย่างน้อยกินเส้นหมี่ไม่เป็นเลยใครเอา
อะไรนะ
เส้นหมี่
เอาเส้นหมี่ไม่มีใครเอาก็ไม่ต้องเอาก็แค่นั้นเอง
เอาไปชี้
วันต่อไปก็จะไม่ได้ทำ
ได้แล้วนี่
บอกว่าจะใส่ตรงไหนนะพี่บอยผมมีของใส่
แม่มันหลายคนอยู่
หนูก็เชียร์ชมด้วยสิ เอาเอานี่ไหมเอานี่ไหมอย่างนี้ไง ขายของไม่เก่งเลย อะไรนะเราอ่าพี่ เลย มีผักนะไม่กินข้าวก็กินเส้นเฉยๆก็ได้ ถ้าถ้าตัวเองจะคิดว่าตัวเองอิ่มนะครับ แล้วแต่เราบริหารจัดการเอา
เอาไหม เฮ้ย เอาไหม
อ้าวเงียบๆก่อนเงียบๆเงียบๆเงียบ พอพอ พอ กรอกน้ำยัง เอาคุณสองพ่อโอเคเอามือลงคุณสาม ผู้ใดกระติกน้ำมาแล้ว กรอกน้ำยัง
ครับ
เอามือลง
ตีสามเสีย
คุณสี่ กระติกน้ำวางยัง กรอกน้ำยัง ยายเห็นยกมือครับกรอกน้ำครับพอ สามยกกำลังกระติกน้ำบริษัท
เออน้ำหมดเลยหลวงพี่
ฮะ แค่นั่งฉันข้าวมันไม่ฉันน้ำหมดหรอก
เรามีน้ำโค้กให้อยู่ลูกเรามีน้ำโค้กวันนี้นะ เรามีน้ำโค้ก
ว่าสิเหรียญจักหน่อย ว่าสิเหรียญว่าเป็นเยี่ยงย่างในมือ ผู้ขา
อันนั้นชื่อผู้อันนี้ชื่อปลา
เอาไปเข้าแถวก่อนเข้าแถว
ไหนล่ะลูก
เอาเข้าแถวมาเข้าแถว
เงียบเงียบเงียบ
กลุ่มนี้เหลือเหลือผู้ใด ยกไปทิพย์ความไปยกไปทิพย์ เนียบ ทั้งหมดทั้งหมดฟังเนียบเด้อทั้งหมดนะ อ่าเนียบตั้งจัดแถวเลย
ทั้งหมดจัดแถว จัดแถว
เอามือลงมือลง แต่แล้วเอามือลง
ชื่ออะไรนะออมสิน
เอาผู้ใดมานั่งไหนอยู่ไหนอยู่นี่
ออมสินอยู่ไหนล่ะ
ผมขึ้นไปถามว่าตอนขึ้นมากี่คนเดียวล่ะไม่สบายเหรอนอน
เออเมื่อเช้า
แกว่าแกไม่สบาย
เออเมื่อเช้านี้ก็ไม่มาฉันฉันยา
ก็ไม่ลงอีก
เมื่อเช้าไม่มาฉันยา
ตอนนั้นยังไปเล่น
หัวใจ
ไม่กล้าบัตร
ฉันฉันข้าวอยู่
สาม
ตู้เมียนตู้เมียนมึก
เอาเนียบต่อเลย
ตอนนั้นยังอยู่อยู่ตอนนั้นนั่งอยู่
เอาเอาไม้จัดแถว จัดแถว
เป็นนาฟังชัดอนุมนครับนิมนต์
จัดแถว ไปที่สากล
นิมนต์เจ้าค่ะ
ไปศึกษาเทศนาแก้วกล้าค้นคว้าวิชาทำลายมุ่งไปสู่เป้าหมายถึงที่สุดแห่งธรรมเราอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องเราพากันไปให้ถึงฝันเมื่อใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกันสามคืนขั้นมุ่งเน้นความเป็นจริงสุขาสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขสุขาสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขสุขาสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข
พักเตอร์ ฟังไม่ผู้เดียวเลยพนมมือกับพนมบอกกับพ่อ
กินแรงเพื่อนเหรอกินแรงเพื่อนสามารถเล่นเอา
เอาฟังไม่ผู้เดียวเลย
เอาตั้งแต่มักความดีมาต้องดีสากลผู้เดียวเลย
ไม่มีสากลเลย
เอาดีสามคน
สะอาดเอ้า มันตบทีเดียวหรือตบสองเทีย